สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนกลับเข้าสู่บ้านเวทมนต์ Mai'R Mahou อีกครั้งหนึ่งค่ะแล้ววันนี้นะคะจะอยู่กับเรื่อง Jibaku Shounen Hanako-kun ค่ะซึ่งในคลิปนี้นะคะจะพูดกันถึง 10 เรื่องน่ารู้ค่ะที่ควรรู้เกี่ยวกับฮานาโกะคุงนั่นเองซึ่งนับว่าเป็นตัวเอกที่น่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยค่ะถ้าใครชื่นชอบเรื่องนี้นะคะก็น่าจะชื่นชอบตัวของฮานาโกะคุงอย่างแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณรูปแฟนอาร์ตจากน้องโฮชิโกะคุง น้องไทยพาต้า และน้องพันวษาจารุเพนค่ะ ขอบคุณมากๆเลย มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยค่ะ นั่นก็คือประวัติส่วนตัวของฮานาโกะคุงนั่นเอง เดิมทีแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ชื่อว่าฮานาโกะคุงนะคะ ครั้งหนึ่งที่เขาเคยเป็นมนุษย์เนี่ย เขาใช้ชื่อว่ายูกิอามาเนะค่ะ ซึ่งก่อนที่เขาจะมาเป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์หรือ7สิ่งลี้ลับประจำโรงเรียนเนี่ย เขาก็เคยเป็นมนุษย์มาก่อนนะคะครั้งหนึ่งค่ะ ฮานาโกะคุงนะคะเขาเนี่ยสูงเพียงแค่ 150 เซนติเมตรหรือว่า4ฟุต11นิ้วเท่านั้นค่ะนับว่าเตี้ยมากๆเตี้ยกว่าผู้หญิงที่เตี้ยๆบางคนอีกนะคะจึงทำให้ตัวของฮานาโกะคุงเนี่ยมีลุคที่ดูน่ารักสดใสค่ะถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะเป็นวิญญาณก็ตาม ตัวของเขาเนี่ยมีรูปลักษณ์อยู่ที่อายุ 13-14 ปีเท่านั้นค่ะเพราะว่ามันเป็นอายุที่เขาตายแต่ว่าอายุจริงๆที่เขาใช้มาในระหว่างที่เขาเป็นวิญญาณเนี่ยมันร่วม 50 ปีบวกๆแล้วนะคะจึงทำให้จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีวุฒิภาวะที่โตเหนือกว่าวัยที่เขาแสดงให้เราเห็นแล้วล่ะค่ะแต่ว่าตัวของเขาเนี่ยหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูเพราะว่าอายุของเขาหยุดที่ตอนที่เขาตายนั่นเองข้อต่อมานะคะคือฮานาโกะคุงเนี่ยชอบกินโดนัทมากๆเลยค่ะเรียกว่าเป็นขนมสุดโปรดของเขาเลยก็ว่าได้นะคะเขาเนี่ยชอบโดนัททุกรูปแบบเลยนะคะโดยเฉพาะโดนัทที่ทำมือเนี่ยเป็นโดนัทโฮมเมดทำเองเนี่ยเขาจะยิ่งชอบเป็นพิเศษเลยค่ะแปลกนะคะทั้งๆที่จริงๆโดนัทโฮมเมดเนี่ยอาจจะอร่อยสู้โดนัทเจ้าดังๆไม่ได้แต่ว่าเขาเนี่ยก็รู้สึกว่ามันอร่อยกว่าปกติค่ะน่าจะเป็นเพราะว่ารสมือที่มีความตั้งใจทำให้กับเขานะคะจึงทำให้ตัวโดนัททำเองเนี่ยมันมีคุณค่าต่อจิตใจมากกว่าโดนัทที่ซื้อมานั่นเอง ฮานาโกะคุงเนี่ยมีงานอดิเรกก็คือชอบเล่นไพ่ฮานาฟูดะนะคะโดยที่ไพ่ฮานาฟูดะเนี่ยก็คือไพ่ดอกไม้ในภาษาบ้านเรานั่นเองค่ะ ซึ่งไพ่นี้นะคะถ้าใครไม่คุ้นหน้าเนี่ยก็คือไพ่ที่ตระกูลคามาโดะของทันจิโร่ในเรื่องดาบพิฆาตอสูรเนี่ยห้อยเป็นต่างหูไว้นั่นเองค่ะลายแบบนั้นนะคะและเนื่องด้วยฮานาโกะคุงเนี่ยเขาเนี่ยเป็นผีเป็นวิญญาณนะคะเขาเนี่ยจึงไม่มีเพื่อนมนุษย์คนไหน ที่มาเล่นไพ่ฮานาฟุดะที่เขาชอบกับเขาเลยหรอกค่ะ แต่ตัวของเขาเนี่ยไปชักชวนค่ะพวกสิ่งที่เป็นสิ่งเหนือธรรมชาติและสามารถมองเห็นตัวเขาได้มาเล่นด้วยกันค่ะ อย่างเช่นพวกโมเกะนะคะโดนลากมาเล่นบ่อยมากๆเลยค่ะ แล้วตัวฮานาโกะคุงเนี่ยก็มีนิสัยเสียอย่างหนึ่งค่ะ นั่นก็คือเขาเนี่ยกลัวความพ่ายแพ้ในการเล่นไพ่ฮานาฟุดะกับพวกโมเกะมากๆค่ะ เรียกว่าไร้สาระสุดๆเลยค่ะสำหรับเรื่องนี้ สัตว์ที่ฮานาโกะคุงชอบเนี่ยนะคะก็คือมีแมว มีสุนัข แล้วก็กระต่ายค่ะ โดยที่ตัวของเขาเนี่ยชื่นชอบสัตว์3ชนิดนี้มากที่สุดนะคะ เขาเนี่ยคิดว่าพวกโมเกะเนี่ยเหมือนกระต่ายมากๆเลยค่ะ จึงทำให้หลายๆครั้งเนี่ยเขาก็เอ็นดูพวกโมเกะเป็นพิเศษนะคะ เพราะนอกจากพวกโมเกะเนี่ยจะเป็นเพื่อนที่มาเล่นไพ่ฮานาฟูดะกับเขายามเหงาแล้วเนี่ย ตัวของพวกโมเกะก็เหมือนกับสัตว์ชนิดที่เขาชอบ จึงทำให้บางทีเนี่ยเขาก็เอ็นดูพวกนี้เป็นพิเศษ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่สัตว์จริงๆก็ตาม ฮานาโกะคุงนะคะเคยเปิดเผยว่าความฝันของเขาเนี่ยคือเขาอยากจะกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดยักษ์แล้วโจมตีถล่มเมืองสักครั้งเหมือนกับหนังการ์ตูนที่เขาเคยดูในวัยเด็กค่ะ เป็นร่างในอุดมคติของเขาเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับการแปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดยักษ์คล้ายกับกอดซิลล่าเนี่ยแหม และถึงแม้ว่าฮานาโกะคุงเนี่ยจะหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูแค่ไหนนะคะ แต่ฮานาโกะคุงเนี่ยมีความหยาบคายแล้วก็ป่าเถื่อนมากๆเลยค่ะ เวลาที่พูดถึงสิ่งลี้ลับเหมือนกัน เพราะว่าตัวของฮานาโกะเนี่ยชอบพูดจาไม่ให้เกียรติสิ่งลี้ลับสิ่งอื่นนะคะ ยกเว้นแต่กับอาจารย์ซึจิโกโมริค่ะ ซึ่งยกเว้นเป็นครั้งคราวนะคะ ไม่ใช่ตลอดไป ซึ่งเรื่องนี้นะคะภายในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็วิจารณ์กันอย่างแพร่หลายเลยค่ะว่าการกระทำของฮานาโกะซังเนี่ยไม่ค่อยน่ารักเลยนะสำหรับเรื่องนี้ ซึ่งแอดมินก็รู้สึกว่าเห็นด้วยนะ เพราะว่าหลายๆครั้งที่เขาพูดถึงสิ่งลี้ลับอื่นๆเนี่ยดูจะเป็นการถากถางดูหมิ่นแล้วก็แบบบูลลี่สุดๆเลยค่ะ จึงทำให้นิสัยนี้เนี่ยไม่ควรจะเอาไปใช้จริงๆนะคะ ความหมายของชื่อฮานาโกะเนี่ยคำว่าฮานะเนี่ยมันแปลว่าดอกไม้นะคะตรงตัวมากๆเลยค่ะ ซึ่งในที่นี้นะคะในซีรีส์นี้เนี่ยน่าจะหมายถึงดอกคาเมเลียสีแดงค่ะ ซึ่งมักจะโผล่ออกมานะคะตามฉากต่างๆค่ะ เวลาที่ ฮานาโกะซังเนี่ยปรากฏตัวค่ะในฐานะ pop-up เพราะว่ามันน่าจะเป็นดอกไม้ที่เป็นตราสัญลักษณ์ประจำตัวของฮานาโกะซังนั่นเองค่ะ จึงทำให้เวลาที่ฮานาโกะซังปรากฏตัวในฉากสำคัญๆจึงมี pop-up มาเป็นดอกคาเมเลียสีแดงอยู่เสมอค่ะ ส่วนคำว่าโกะเนี่ยนะคะมันแปลว่าเด็กผู้หญิงค่ะ คำว่าโกะเนี่ยส่วนมากจะเป็นคำที่ใช้ต่อท้ายชื่อของเด็กผู้หญิงนะคะ ณ ที่นี้เนี่ยก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะ เพราะว่าฮานาโกะซังเนี่ยจริงๆแล้วมันมาจากตำนานฮานาโกะจังในห้องน้ำหญิงค่ะ ตัวฮานาโกะในตำนานเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงนะคะ แต่ว่าพอมาในเรื่องนี้เนี่ยเป็นเด็กผู้ชาย ก็เลยใช้ชื่อเป็นฮานาโกะซังค่ะ แทนที่จะไปใช้ชื่อเป็นฮานาเกะ มันก็ดูจะเป็นการบิดเบือนตำนานมากไปนิดนึงค่ะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และการที่ฮานาโกะเนี่ยเสียชีวิตในระหว่างอายุ 13-14 ปีเนี่ยนะคะ ในปีคริสตศักราชที่ 1969 อย่างชัดเจนเนี่ย จะทำให้เราเนี่ยประเมินว่าเขาเนี่ยเกิดปีไหนได้ค่อนข้างจะชัวร์เลยค่ะ ว่าตัวของฮานาโกะคุงเนี่ยจะมีปีเกิดอยู่ที่ราวๆคริสตศักราชที่ 1955 หรือ 1956 ค่ะ ไม่เกินนี้อย่างแน่นอน ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการประเมินอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยนะ แต่ว่าตัวเลขที่ยืนยันปีที่ตายแล้วก็ตัวเลขที่เคยปรากฏว่าอายุของเขาเนี่ยประมาณไหนเนี่ยก็ทำให้เราสามารถรู้ได้ว่าเขาเนี่ยเกิดช่วงเวลาไหนนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาประมาณ 50 กว่าปีก่อนนะคะ ก่อนที่เนเนะเนี่ยจะเข้ามาเจอกับฮานาโกะคุงนั่นเอง ฮานาโกะคุงเนี่ยเนื่องด้วยความที่เขาเป็นวิญญาณเป็นผีเนี่ยนะคะ เขาก็สามารถที่จะลอยเหนือพื้นดินได้ค่ะ แต่ดูเหมือนว่าทักษะในการลอยตัวของเขาเนี่ยจะไม่ได้สมบูรณ์แบบเหมือนกับผีทั่วไปนะคะ จึงทำให้เขาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเดินหรือไม่ก็ลอยอยู่เหนือพื้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ จะไม่ค่อยลอยเวอร์วังอลังการราวกับเหาะได้เหมือนกับโงกุนในดราก้อนบอลหรอกนะคะ ครั้งหนึ่งที่เขาก็ยังเคยเป็นมนุษย์เนี่ยเขาเคยใช้ชื่อว่ายูกิ อามาเนะอย่างที่บอกไปค่ะ เมื่อเขานี่เข้ามาในโรงเรียนมัธยมคาโมเมะนะคะ ตัวของเขาเนี่ยก็อยู่รุ่นเดียวกับตอนที่อาจารย์ซึจิโกโมริเนี่ยเป็นอาจารย์สอนประจำห้องของเขาพอดีเลยค่ะ จากข้อมูลที่เราได้รับจากปากของอาจารย์ซึจิโกโมริเนี่ยเขาเคยบอกไว้นะว่าสมัยก่อนเนี่ยอามาเนะหรือว่าฮานาโกะคุงเนี่ยไม่มีเพื่อนเลยค่ะ ตั้งแต่ตอนที่เขาเรียน แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังเคยมอบสมบัติชิ้นหนึ่งที่เป็นสมบัติประจำตัวของเขานะ นั่นก็คือมูนร็อกนั่นเอง ก็คือหินแห่งจันทรานะคะ ให้กับอาจารย์ซึจิโกโมริที่มีความชื่นชอบในแบบเดียวกันด้วย จริงๆแล้วอนาคตของอามาเนะเนี่ยเคยถูกกำหนดและเขียนเอาไว้ในหนังสือที่เก็บอยู่ในคลังหนังสือ 16 นาฬิกาด้วยค่ะ ประวัติของเขาเนี่ยเคยเขียนว่าอามาเนะเนี่ยเคยจะมีอนาคตที่เป็นอาจารย์นะ สุดท้ายเขาจะกลับมาเป็นอาจารย์ที่โรงเรียนคาโมเมะอีกครั้ง ในฐานะอาจารย์ที่สอนวิทยาศาสตร์ค่ะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ตัวของเขาเนี่ยสามารถเปลี่ยนอนาคตของเขาได้ค่ะ และการเปลี่ยนอนาคตนี้ดูจะเลวร้ายกว่าที่คิดค่ะ เพราะว่าอนาคตของเขาจบลงด้วยการฆ่าน้องชายฝาแฝดของเขาค่ะ นั่นก็คือซึคาสะนั่นเอง เขาเนี่ยฆ่าน้องชายของเขาด้วยมีดนะคะ แล้วหลังจากนั้นตัวของเขาก็ตายตามไปโดยไม่รู้สาเหตุการตายที่แน่ชัดค่ะ จึงทำให้สุดท้ายเขาก็กลายมาเป็นวิญญาณที่เปลี่ยนชื่อมาเป็นฮานาโกะ แล้วก็อยู่ในห้องน้ำหญิงของโรงเรียนคาโมเมะ กลายเป็นหนึ่งใน7สิ่งลี้ลับประจำโรงเรียนนี้ไปค่ะ เรียกได้ว่าอนาคตของเขาเคยสว่างสดใสกว่านี้นะคะ แต่ว่าไม่รู้ทำไมค่ะ เหตุผลที่ยังไม่เปิดเผยออกมาในเรื่องทำให้เขาเนี่ยต้องจมมืดอยู่กับสิ่งที่ตราหน้าเขาว่าฆาตกรนั่นเองค่ะ ตัวของฮานาโกะเนี่ยก็เลยต้องมาชดใช้กรรมนะคะ ถึงแม้ว่าตัวของเขาเนี่ยจะดูน่ารักแล้วก็ไม่มีพิษสงอะไร แอดมินเนี่ยเชื่อว่าตัวของฮานาโกะต้องมีเหตุผล ที่สำคัญมากๆที่ทำให้เขาต้องทำแบบนั้นค่ะเพราะว่าไม่อย่างนั้นตัวของเขาที่ดูเป็นคนเฉยๆเรียบง่ายนะคะก็ไม่น่าจะทำอะไรแบบนี้ค่ะ เอาล่ะค่ะเป็นไงกันบ้างคะสำหรับประวัติ10อย่างควรรู้ของฮานาโกะคุงนั่นเองค่ะซึ่งเป็นตัวเอกของเรื่องถึงแม้ว่าประวัติของเขาเนี่ยจะยังเปิดเผยออกมาไม่ครบถ้วนซะทีเดียวนะคะแต่ว่าแอดมินก็พยายามเก็บเรื่องที่น่าสนใจมาย่อยให้เข้าใจง่ายๆแล้วก็ให้เพื่อนๆที่ชื่นชอบเนี่ยฟังกันเพลินๆค่ะเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องด้วยค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ